สุดปังยุ่นต้นนำทีมดูตอนแรกซีรีส์ร้ายนักนะรักของมาเฟีย จากนิยายวายสุดปังสู่ซีรีส์วายที่ทุกคนรอคอยฤกษ์งามยามดีกับการ on air พร้อมกับงานรับชมครั้งแรกพร้อมแฟนคลับของซีรีส์ร้ายนักนะรักของมาเฟีย จากค่ายผู้ผลิต วาย Entertainment โดยผู้จัดวายุพัฒาวุฒิสังยายากำกับโดยผู้กำกับมากฝีมือองอาจสิงห์ลำพอง และล่าสุดก็มีการรวมตัวนัดดูกัน อี พี แรก เรียกว่ารวมพลนักแสดงตบเท้ากันอย่างมากมาย นำทีมด้วยนักแสดงนำมากฝีมือ อย่างยุ่นภูษณุ ต้นศรัณญ์ กิ่งอาริยา กันธนวัฒน์ พีชสุชานนท์ ขอบเขตนัทครินทร์ ไอซ์สรันวิทย์ ใบเตยปุณิสา พร้อมแขกรับเชิญพระเอกหล่อ บิ๊ก ณัฐชัย และบรรดาเน็ตไอดอลขวัญใจวัยทีน
พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ เพราะว่าจะได้ดูกันตอนแรกแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นมากครับ ก็ยินดีกับคนที่ลงทะเบียนไว้แล้วก็ได้ดูพร้อมกันด้วยนะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็ดูได้ที่ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ตอนห้าทุ่มได้ครับ
ครับผม
สำหรับเรื่องนี้มันเป็นอะไรยังไงอะคะ
ครับสำหรับเรื่องของเรานะครับก็จะเป็นเรื่องของโลกของมาเฟียนะครับ
ครับ
ก็นำโดยพี่ยุ่นเลยนะครับผมก็แล้วก็ผมเนี่ยเป็นนักบัญชีหนุ่มที่แบบว่าได้มาเจอพี่ยุ่นแล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในโลกของมาเฟียครับผมก็จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามรอดูกันครับผม
เอาคู่เราก่อนคู่แรกเป็นยังไงบ้างคู่เราพระนาย
เป็นยังไงบ้างใช่ไหมฮะ
คู่เรามันแบบ เอาสั้นๆก่อนดูเดือดแค่ไหน
ก็ดูเดือดตั้งแต่ อี พี แรกแน่นอนครับถ้าใครดูตอนสองทุ่มเนี่ยเห็น มันตอน อี พี แรกแน่นอนครับผมจะฉุดกระชากลากเขาตั้งแต่ อี พี แรก
ก็อย่าเพิ่งไป spoil นะครับดูตอนนี้เนี่ยให้คนรอให้
ให้คนดู
ห้าทุ่มก่อนนะครับ
ด้วย
การถ่ายทำในกองเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกสนานเฮฮาครับแต่ก็จะมีตึงเครียดนิดนึงเพราะว่าซีรีส์มันอาจจะแบบว่า มีสู้ๆมียิงๆกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าถ้านอกนอกบทนอกกองอะไรเงี้ยตอนพักก็สนุกกันมากเลยครับ
ชิวๆ
love scene หรือดราม่าอะไรมันจะหนักอะไรประมาณไหนครับ
ก็หนักใครอ่านนิยายเนี่ยก็จะรู้ว่ามันหนักแค่ไหนครับแต่พอมาทำเป็นซีรีส์เนี่ยมันก็อาจจะหนักเท่านั้นไม่ได้แต่ก็
เราก็พยายามไม่ถึงขั้นนั้น
แต่ก็แซ่บ
ต้องรอดูว่ายังไงนะต้องรอดูว่าเขาจะให้ออกได้มากแค่ไหน
ใช่
มันมีทั้งหมดกี่คู่อ่ะ
มีประมาณสามสองคู่หนึ่งขี้ครับ
สองคู่หนึ่งขี้
ใช่
แล้วใครคู่สองอ่ะ
คู่สอง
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 จะเป็น
นี่กับน้องพีทครับ
คู่สองเป็นไง
ขยับเข้ามาครับ
คู่สองเข้ามา
เยอะเยอะนิดนึงเยอะนิดนึง
พวกเราก็เป็นความรักแบบน่ารักใสๆครับผมจะไม่ดุเดือดเท่าคู่แรกครับผมเพราะว่ามันด้วยแบบต่างวัยใช่ไหมครับใช่ครับผมเพราะว่าในบทคมกับบุญก็คืออายุต่างกันค่อนข้างเยอะครับใบบุญสิบแปดเองครับผมอย่าให้ทำอะไรรุนแรงเลยนะ ครับผมใช่ครับ
ก็คือเป็น เอ็น ซี แบบเด็ก
ใช่ครับ ใช้คำว่าค่อยๆรักกันดีกว่าค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กัน ครับ
ประมาณนี้
อากิ่งจะผู้หญิง
ก็ของกิ่งในเรื่องรับบทเป็นเชอรี่ค่ะ ก็จะอยู่คู่กับเอ่อกมลกับคิมเป็นหลักค่ะ
ค่ะส่วนของเตยก็เป็นเมทาวีก็จะเป็นนี่เลยค่ะ คุณคิมแบบสร้างสีสันในเรื่องอะไรประมาณนี้ค่ะ
เหมือนกันค่ะรับบทจินนี่ค่ะ แล้วก็เป็นแบบ
เป็นคู่หูกันอะ
คู่หูค่ะ
เราต้องมีบูมาสามคนรู้เลยเออชื่อเรื่องมันมาเฟียเราบูไหมหรือว่าเราสวยอย่างเดียว
ไม่มี
ถ้าบูให้อันนี้ดีกว่า
จะมีแบบตบมากกว่า
เออ
ตบใครลูก
เป็นมือตบ ตบใครดีอ่ะ
เนี่ย
ก็ต้องรอดูพร้อมกัน เดี๋ยวรอดูเลย
หรือเป็นตัวแบบแทรกแซงคู่ของใครอะไรไหม
ไม่มีไม่มีของหนูส่วนใหญ่ก็จะก็คือจะอยู่คู่กับเอ่อกมลกับคิมเป็นหลักค่ะใช่
จริงๆมันทำงานยากมากับหนุ่มๆที่เยอะขนาดนี้เราสามคน
ยากไหม
เหมือนมันเล่นน่ะไม่ไม่ไม่ได้ว่าเนาะแต่ว่าหมายถึงแบบพออยู่หลาย ๆ คนอะไรเงี้ยมันจะแบบเล่นกันสนิทกันแบบเยอะไปหน่อยบางทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทำให้กองไม่เครียดไงดีแล้วดีแล้ว
อ่ะหนุ่มนะคะยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ ก็โอเคค่ะ สนุกดี หนูก็เป็นตัวเหมือนแบบแจมแจมอะไรอย่างเงี้ยฮาอยู่แล้วค่ะ
ต่อไป
ต่อไปครับ คู่เรายังไงครับ
คู่เราก็จะเป็นคู่เดียวที่รักกันแล้วตั้งแต่แรกนะครับ ตั้งแต่ อี พี หนึ่งเป็นต้นไปครับ แล้วก็ รักกันแบบคือเหมือนอยู่ด้วยกันเหมือนเป็น
รักกันมานานแล้ว
ใช่ครับแล้วก็
แล้วเราก็จะมีหลานให้เลี้ยงครับ แบบครอบครัวครับ
ใช่ครับ
love scene อะไรอย่างนี้มีเป็นรูปที่ฟินฟิน
มีมีแน่นอนครับ
มีครับมีครับ
แต่ก็เป็นประมาณไหนดูเดือดไหมหรือว่า
ก็ถ้าคู่แรกดุคู่เราก็น่าจะดุประมาณนึงครับ
ไม่ยอม
ก็ก็ไม่ค่อยยอมนะครับ แต่แต่ว่ามันจะเป็น part ครอบครัวแล้วก็เป็น part ของการดูแลฝ่าย support คิมซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จะเห็นความน่ารักของ คู่ของเราที่มีแบบ มีหลานแล้วก็ ดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยครับจะมีความหวานหวานมุ้งมิ้งแล้วก็ขี้งอนอะไรกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยากง่ายยังไงไหมคือต้องเป็นการเป็นผู้ใหญ่มีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาถามยากครับ คือเราต้องแสดงให้เห็นว่าแบบเรารักกันมานานแล้วอะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันยากมาก
ต้องไปฝึกอะไรไหมครับ
อะไรนะครับ
เด็กการรักเด็กอะไรอย่างนี้
อ๋อ
รักอยู่แล้ว
รักอยู่แล้วครับ
นางงามมากนางงามเออ
อ่ะพูดต่อไปเนาะ
ครับ ก็
ครับ
ก็
ความสัมพันธ์เราสามคนคือยังไง
ก็เป็นเรารักเราสามคนนั่นแหละครับ แต่ว่ามันจะเริ่มจากการที่ผมกับเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกันก่อน แล้วแบบว่าเป็นคนที่แบบว่า มีอะไรก็แบ่งกันใช้ จนวันนึงเนี่ย ไม่ทั้งว่าคือมันทั้งเสื้อผ้าทั้งอาหารอะไรเงี้ยครับเราแบ่งกันตลอด
ใช่
จนวันหนึ่ง
หรือว่าอะไรเราก็แบ่งกันใช้
สบู่ด้วยเหรอ
เออสบู่สบู่
จนวันหนึ่งแบบว่าเราได้มาเจอ น้องใหม่ดีกว่าน้องใหม่ที่มาทำงานกับเราแล้วเราก็ต้องเลี้ยงดูเขาอะไรเงี้ยครับก็แบบจนสุดท้ายมันพัฒนาไปเรื่อยๆจนมันกลายเป็นความสัมพันธ์นี้ครับ
มันเป็นแบบ
อ่าต้องไม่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 เศร้าเลยครับ เป็นรักเราสามคน
รักเราสามคนเลยครับผม
ใช่ครับ
แล้วเราสามคนมีบู๊มั้ย
มีครับมีครับมีแน่นอนครับ
มันต้องขนาดไหนบู๊ถ้าเราสามคนตีซ้ำเรา
ก็ต้องรอติดตามนะเพราะว่ามันมีหลายซีนมากครับ
เอ็น ซี ดูเดือดแค่ไหนก็บู๊ประมาณนั้นเลยครับ
เกทับคนข้างหลังเหรอ
บัฟครับบัฟ
ไม่สู้เขาไม่ได้สู้เขาไม่ได้ครับ แต่ก็พอได้อยู่
อ่า
สุดท้ายแล้วให้ให้คู่ให้ให้คู่
ครับ
ครับ ก็ฝากซีรีส์เรื่องร้ายนักนะและของมาเฟียด้วยนะครับ ทุกวันพุธตอนห้าทุ่ม จี เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ วันนี้ก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับ ที่ได้ดูพร้อมเราครับ
ใช่ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ดูไม่ทันนะครับ ก็อยู่ดูดูย้อนหลังได้ที่ช่อง Y Entertainment นะครับ YouTube นะครับ หรือว่าใครที่เนี่ยอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมก็ติดตามได้ทาง Facebook Twitter หรือว่า Instagram ร้ายนักนะรักของมาเฟียครับผม
โอเค ขอบคุณ
ครับ ขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ